สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Big Comment วันนี้ผมก็จะพาไปชมคอมเมนต์ของชาวอาเซียนนะครับ เมื่อทีมชาติไทยคว้าแชมป์ AFF ซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ ได้สำเร็จ หลังจากที่ทีมชาติไทยเสมอกับอินโดนีเซีย สองประตูต่อสอง ในรอบชิงชนะเลิศนัดที่สอง ส่งผลให้ทั้งสองนัดมีคะแนนรวมอยู่ที่ หก ประตูต่อสอง ทำให้ทีมชาติไทยได้เป็นแชมป์ในรายการนี้เป็นสมัยที่หก แบบไร้พ่ายโดยไม่แพ้แม้แต่นัดเดียว สำหรับในคลิปนี้จะนำเสนอความคิดเห็นเฉพาะของชาวต่างชาติ โดยจะเริ่มต้นจากความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซีย และตามด้วยความคิดเห็นของชาวอาเซียนประเทศอื่นๆ ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลยครับ เริ่มต้นจากความคิดเห็นแรกจากอินโดนีเซีย ครุฑนั้นเล่นดีกว่าเลกแรกมาก แน่นอน ฉันคิดว่าประเทศไทยจะเป็นแชมป์ แต่จิตใจของทีมเยาวชนนั้นก็สำคัญ สำหรับเพื่อนบ้านอื่นๆ ฉันมีความเคารพอย่างสูงสำหรับพวกคุณ ได้โปรดสนุกกับเกมการแข่งขัน เราจะเติบโตไปด้วยกันชาวอาเซียน ความคิดเห็นต่อมา ไม่เป็นไร ฉันภูมิใจในตัวนาย ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าทีมชาติอินโดนีเซียส่วนใหญ่อายุเท่ากับฉัน คือ ยี่สิบเอ็ด ปี เก่งมาก คุณช่างเหลือเชื่อจริงๆ มาสู้กันใหม่ในทัวร์นาเมนต์ สองพันยี่สิบสอง และยินดีด้วยกับทีมชาติไทยที่ได้แชมป์ ความคิดเห็นถัดมา ยินดีด้วยประเทศไทย มีแรงใจเข้าไว้อินโดนีเซีย ความคิดเห็นต่อมา ยินดีด้วยประเทศไทย ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากภูมิใจในครุฑหนุ่ม ยุคสมัยใหม่ได้เริ่มขึ้นแล้ว คอมเมนต์ถัดมา ยินดีกับทีมชาติไทย แต่ขอยกเครดิตให้ทีมดาวรุ่งอินโดนีเซีย จิตวิญญาณการต่อสู้ที่ดี ความคิดเห็นต่อมา ยินดีด้วยกับประเทศไทย คุณคู่ควรที่จะเป็นแชมป์ด้วยผู้เล่นมากประสบการณ์และเล่นได้ดี แต่เรามีนักเตะอายุน้อย มองในแง่ดี นี่จะเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับฟุตบอลของประเทศเราในอนาคต ความคิดเห็นต่อมา ยินดีด้วยประเทศไทย คุณสมควรที่จะเป็นแชมป์จริงๆ เกมของคุณดีมาก และเราเพิ่งเริ่มสร้างทีมฟุตบอลระยะยาวกับผู้เล่นอายุน้อยของเราในยุคของโค้ชชินแทยง หวังว่าอินโดนีเซียจะดีขึ้นในอนาคต ความคิดเห็นต่อมา ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย กลับมาเข้มแข็งนะอินโดนีเซีย ความเห็นต่อมา ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย ราชาแห่งอาเซียน เจอกันใหม่นัดหน้า นับถือจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมา ขอแสดงความยินดีกับตำแหน่งแชมป์นะไทยแลนด์ เล่นได้ดีสำหรับอินโดนีเซีย ความเห็นถัดมา ยินดีด้วยประเทศไทย คุณคู่ควรกับแชมป์ ความคิดเห็นต่อมา อินโดนีเซียสามารถเข้ารอบชิงชนะเลิศได้ และภาคภูมิใจมาก เพราะส่งนักเตะที่เด็กมาก อายุเฉลี่ย สิบเก้าถึงยี่สิบ ปี หากแพ้ในรอบชิงชนะเลิศก็เป็นเรื่องปกติ เพราะพวกเขายังขาดแคลนประสบการณ์ ส่วนทีมอาวุโสอย่างมาเลเซียที่แพ้ สี่หนึ่ง มันผิดธรรมชาติมาก ความคิดเห็นต่อมา ชาวมาเลเซียและเวียดนามบางคนหัวเราะเยาะทีมอินโดนีเซียสำหรับความล้มเหลว แต่บอกตามตรงว่าภูมิใจมากกับทีมอายุน้อยของเราที่มีความสำเร็จเหนือมาเลเซียและเวียดนามในการแข่งขันในปีนี้ ขอบคุณทีมคุช ชาวอินโดนีเซียเชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จให้มากขึ้นในปีที่จะถึงนี้ ขอบคุณโค้ชชินแทยง ความคิดเห็นต่อมา ทีมชาติอินโดนีเซียรุ่นเยาว์อาจจะไม่ชนะการแข่งขัน แต่ชนะใจชาวอินโดนีเซีย อนาคตของฟุตบอลจะสดใสสำหรับอินโดนีเซีย นับถือ ความคิดเห็นต่อมา ยินดีด้วยไทยแลนด์ เป็นเกมที่ดีสำหรับเด็กหนุ่มอินโดนีเซีย รออีก สองสาม ปีไม่ไหวแล้วที่จะเห็นพวกเขาเก่งขึ้น ความคิดเห็นต่อมา ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยสำหรับแชมป์ AFF ครั้งที่ หก และอินโดนีเซียขอแสดงความยินดีกับรองชนะเลิศด้วย ขอบคุณสำหรับการต่อสู้ แม้ว่าจะแพ้ในรอบชิงชนะเลิศ แต่ก็ไม่สำคัญ ชาวอินโดนีเซียจะภูมิใจในทีมเยาวชน อย่ายอมแพ้ ยังมีการแข่งขันในปี สองพันยี่สิบสอง มาส่งแรงใจให้คุดกันเถอะ ความคิดเห็นต่อมา เวียดนามต้องเรียนรู้จากอินโดนีเซียว่าจะทำบอลเข้าประตูไทยได้อย่างไร ยินดีด้วยประเทศไทยและอินโดนีเซีย คุณเก่งที่สุดในอาเซียน ความคิดเห็นต่อมา เวียดนามที่ว่ากันว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดในอาเซียน ไม่สามารถทำประตูทีมไทยได้ ความคิดเห็นต่อมา ฉันในฐานะชาวอินโดนีเซียยอมรับความพ่ายแพ้ และฉันจะไม่โทษผู้ตัดสิน ยินดีด้วย แชมป์ไทยแลนด์ ต่อไปเรามาดูความคิดเห็นจากชาติอาเซียนอื่นๆกันบ้างนะครับ ยินดีด้วยไทยแลนด์ มันเหมาะสมแล้ว ด้วยรักจากติมอร์ตะวันออก ความเห็นต่อมาจากเวียดนาม อินโดเล่นได้ดีมากในครึ่งแรก น่ายกย่องมากสำหรับจิตวิญญาณแห่งการแข่งขัน อีกครั้งที่คุณเป็นที่สอง แต่ในอนาคตผมคิดว่าคุณจะเป็นแชมป์ ความคิดเห็นต่อมา ยินดีด้วยประเทศไทย คุณสมควรจะได้รับมันแล้ว เคารพอินโดนีเซีย แม้ว่าผู้เล่นอินโดนีเซียจะอายุน้อยมาก แต่คุณเล่นได้ดีมาก ผมคิดว่าอินโดนีเซียรุ่นนี้จะสร้างปาฏิหาริย์ในภายหลัง ยินดีกับทั้งสองทีมจากเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมา ยินดีด้วยกับประเทศไทยที่ได้แชมป์ และเคารพอินโดนีเซียจากเพื่อนชาวกัมพูชา ความคิดเห็นต่อมาจากเวียดนาม เกรด F สำหรับอินโด รองชนะเลิศครั้งที่หก บางประเทศรวมทั้งเราน่าจะดีใจเพราะว่าเราได้แชมป์อย่างน้อยหนึ่งครั้ง ความคิดเห็นต่อมา ยินดีด้วยประเทศไทย คุณแสดงให้เห็นถึงคุณสมบัติที่แท้จริงของราชา พูดได้เลยว่าแฟนๆชาวเวียดนามไม่สามารถปฏิเสธความสามารถของคุณได้ โดยเฉพาะชนาธิป อินโดนีเซียก็ทำได้ดีเช่นกัน และถึงเวลาที่เราต้องเรียนรู้จากประเทศไทยและอินโดนีเซีย หวังว่าเวียดนามจะกลับมาแข็งแกร่งขึ้นในปีหน้า ขอแสดงความนับถือจากเวียดนาม ความเห็นต่อมา ขอแสดงความยินดีกับทีมไทยที่ชนะ AFF ซูซูกิครับ คุณคู่ควรที่จะได้แชมป์รายการนี้ ผมประทับใจสุภโชคมาก เขาสมควรที่จะเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในทัวร์นาเมนต์ ทีมชาติอินโดนีเซียไม่ต้องเสียใจไป คุณมีกลุ่มนักเตะอายุน้อยที่มีความสามารถ และผมเชื่อว่าฟุตบอลของคุณจะพัฒนาขึ้นในอนาคต อาเซียนเป็นครอบครัว นับถือจากเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมา แล้วเจอกันนะนักเตะอินโดนีเซีย ที่ซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่เวียดนาม พวกคุณทำได้ดีมากในทัวร์นาเมนต์นี้ ความคิดเห็นต่อมาจากชาวมาเลเซีย ยินดีด้วยไทยแลนด์ที่ได้เป็นราชาแห่งอาเซียน และยินดีกับอินโดนีเซียด้วยที่ได้เป็นราชาแห่งรองชนะเลิศ ความคิดเห็นต่อมา เย้ ไทยแลนด์ได้รับถ้วยรางวัล ทำได้ดีประเทศไทย จากสิงคโปร์ ความคิดเห็นต่อมาจากมาเลเซีย ยินดีด้วยราชาแห่งรองแชมป์ ความคิดเห็นต่อมา ผมเคารพทีมอินโดนีเซีย ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย จากเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมา ยินดีด้วยประเทศไทย พวกคุณเล่นได้ดี และคู่ควรกับแชมเปี้ยน สำหรับอินโดนีเซีย นักสู้หนุ่มของคุณทำได้ดีที่สุดแล้ว และพวกเขาจะเป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งในฤดูกาลหน้า ยินดีกับทั้งสองทีม จากมาเลเซีย ความคิดเห็นต่อมาจากมาเลเซีย ขอแสดงความยินดีกับทีมครุฑ การแพ้เยอะที่สุดในรอบสุดท้าย สถิติอะไรเนี่ย ความคิดเห็นต่อมา ความสามารถของไทยแลนด์ไม่อาจจะปฏิเสธได้ ยินดีด้วยไทยแลนด์ ด้วยความปรารถนาดีจากเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมาจากเวียดนาม พูดตามตรง ฉันรู้สึกแย่กับอินโดนีเซีย เพราะพวกเขาได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศหลายครั้ง และจบในอันดับที่สองเท่านั้น อย่างไรก็ตาม พวกเขาทำได้ดีมากในนัดนี้ เป็นเกมที่ดีสำหรับพวกเขา ยินดีด้วยประเทศไทย คู่ควรกับตำแหน่งแชมป์ใน AFF ครั้งนี้ ผลงานดีมากทั้งสองทีม คอมเมนต์ต่อมาจากเวียดนาม ยินดีด้วยประเทศไทย เป็นเกมที่ดีอินโดนีเซีย ความคิดเห็นต่อมาจากชาวเวียดนาม ยินดีด้วยประเทศไทยและอินโดนีเซีย เป็นเกมที่ยอดเยี่ยม ฉันหวังว่าจะได้เห็นธงชาติของพวกคุณในการแข่งขันฟุตบอลครั้งต่อไป ความคิดเห็นต่อมา ซึ่งจะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายที่จะนำเสนอในคลิปนี้ ยินดีด้วยประเทศไทย คุณสมควรจะได้รับมันแล้ว เคารพอินโดนีเซีย แม้ว่าผู้เล่นอินโดนีเซียจะอายุน้อยมาก แต่คุณเล่นได้ดีมาก ผมคิดว่าอินโดนีเซียรุ่นนี้จะสร้างปาฏิหาริย์ได้ในภายหลัง ยินดีด้วยกับทั้งสองทีมอีกครั้งจากเวียดนาม คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อนำเสนอความคิดเห็นของชาวต่างชาติให้เพื่อนๆได้รับชม ไม่ได้รับรองว่าความคิดเห็นเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และถ้ามีความผิดพลาดในการแปล ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปนี้กันได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ